สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คนใส่ร้ายทำลายคนไม่ผิดไม่ได้ ลุงพลป้าแตนทำบุญทอดกฐิน9วัด วันนี้เป็นวัดที่6ถือว่า ดีที่หาใครทำเช่นนี้ได้ยาก ปีที่แล้ว ยังจนแต่ปีนี้ตั้งต้นกฐินมากถึง9ต้นเพราะมี FC ติดตามหลายแสนคน ต่างเต็มใจช่วยเงินทำบุญเป็นเรื่องปกติ ไม่เห็นจะต้อง นำมาพูดถึงเรื่องการบริจาค เงินกฐินให้วัดเต็มจำนวนโดยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ทว่ายังมียูทูบเบอร์ฝ่ายลุงและฝ่ายตรงข้ามตำหนิ การทำบุญครั้งนี้ เรื่องเล็กน้อยขุดมาต่อว่ากัน ก็ไม่เข้าใจ YouTube ฝ่ายที่ บอกว่าอยู่ข้างลุงเอามาพูดเพื่ออะไร คดีเล็กน้อยก็ค่อยๆหลุดออกทีละคดี จากการดูแลของทนายซึ่งไม่น่าห่วงแต่อย่างใด ตอนนี้ลุงป้า ยืนได้ เรื่องค่าปรับก็ ไม่มากสู้ได้ ส่วนคดีอุ้มเด็ก มีทนายดูอยู่ ลุงไม่ได้ทำผิดตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว มีคลิปคำพูดของบุคคลต่างๆเป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ของลุงอยู่มากมาย จึงไม่น่าห่วง คลิปเล่าเรื่อง ของนายซอพร้อมแสดงหลักฐานภาพของผู้กระทำผิดหลายๆคนในนั้น คนทำผิดพร้อมฝ่ายผู้สนับสนุน ไม่มีใครกล้าโต้แย้งเพราะรู้กันอยู่ว่าเรื่องจริง ถ้าไม่จริงตำรวจใหญ่ คงจับผู้ร่วมทำคลิปไปนานแล้ว ฝ่าย FC และ YouTube ลุงพลน่าจะยินดีที่มีคลิปนี้เพราะเป็นผลดีต่อลุงโดยตรง ถ้าไม่เชื่อก็เงียบไว้ ไม่ใช่โจมตีมาดามลาเต้ เพราะเธอแค่นำมาเผยแพร่ ให้ฟังเป็นคำพูด ภาพคนร่วมทำผิดยังไม่ได้ปล่อยออกมา เชื่อว่าผู้ใหญ่หลายๆหน่วยงาน ได้ดูคลิปแล้วและเชื่อว่าท่านสุวัจน์ก็ได้ดู นายกประยุทธ์ก็น่าจะดูแล้วเช่นกัน แต่ แปลกจริง ที่มี YouTube ฝ่ายลุง 3-4 คนออกมาพูดต่อต้านคลิปนี้ เหมือนไม่อยากให้ลุงป้าหลุดคดี หรือเข้าข้างฝ่ายยัดคดีให้ลุง ที่ไม่ต้องการให้คนร้ายตัวจริงถูกจับ ส่วน FC ลุงที่ไม่เชื่อคลิปนายซอก็ไม่ว่ากันเพราะไม่ได้ทำ YouTube คนทำ YouTube ฝ่ายลุงพูดด้อยค่าคลิปที่ผู้ใหญ่ ทำมาจากเรื่องจริงคงไม่ดี คงไม่อยากช่วยลุงป้าจากใจจริง ที่แกล้งแสดงออกเสมอมา สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทนายตั้มร่วมถวายผ้ากฐิน พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจโทปิยะตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และพี่ๆน้องๆตำรวจรุ่น 47 ที่วัดลอยเคราะห์ จังหวัด เชียงใหม่อนุโมทนาสาธุ นอกจากนี้นะครับยังมีความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชน ที่โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พี่เถย กรูปล่อยมุกหมดแม็กจริงๆหลังจากปล่อยทนายทีวาดลวดลายแล้ว จำเลยอยากโชว์ฝีมือซักพยานเอง ลบคำหยามหมิ่นว่าแค่ทะแนะ จำเลยจึงควักโพยที่จดมาตั้งแต่เมื่อคืนซ้อมท่องมาอย่างดีจนไม่มีเวลาทำการบ้านกับเมียถามพยานเป็นทำนองสรพัญญะ ถามเสร็จโจทก์ ที่เป็นทนายโดยอาชีพลุกขึ้นซักค้านด้วยตนเองพี่เถยเลยลุกขึ้นโชว์ power อีกรอบ ว่าพี่ก็พอมีดีอยู่บ้างลุกขึ้นขอใช้สิทธิ์หลังซักค้านมาซักพยาน ติงการถามค้าน แล้วก็งัดโพยมาอีก อ่านคำถาม เจ้ยแจ้ว ไปคนละทิศคนละทางกับการซักค้าน เมื่อครู่ ตัวโจทก์รู้กฎหมายเพราะจบเนมา โดยไม่ได้เอาปิ้งไก่ไปแลก เหมือนไอ้จุดๆๆจึงลุกขึ้นค้านกลางลำว่าการถามติงไม่ตรงประเด็นที่ซักค้าน ขอให้ตัดสิทธิ์จำเลยด้วย พี่เถย กรูขึ้นเลย เหี่ยวเหี่ยวหดหดจากคำถาม ก่อนอยู่ดีๆขึ้นเลยเจ้าค่ะ เถียงเสียงลั่นผมรู้ขั้นตอนดี ผมโดนมาหลายคดี นั่งในศาลมาหลายปี ผมรู้ว่าผมมีสิทธิ์จะถามติง หลังการถามค้าน ผมเห็นทนายคนอื่นเขาก็ทำกัน ทนายทีนั่งหน้าดำ ตาหลุบต่ำ คงจะอายที่ลูกความโง่ แล้วยังอยากนอนเตียงทนายเกิดผล ชี้แจงว่า เรื่องแบบนี้ต้องไปเรียนกฎหมายให้จบถึงจะรู้ว่ามีสิทธิ์ถามติงได้ แต่ต้องอยู่ในประเด็นที่เขาถามค้าน กันนะจ๊ะ ไม่ใช่นึกจะถามอะไรก็ถาม ห่วย บ่แม่นเห็นพยานหล่อล่ำ แล้วจะไปถามว่า หมวดจ๋าบ้านเจ้าอยู่ใสได้นะจ๊ะ ทนายจ๋า อีฉันอยากฝากบอกพี่เถย ว่ายังเหลือสืบพยานอีกวันนะคะ อย่ารีบปล่อยไก่ เดี๋ยวจะหมดเล้าเสียก่อน ฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ สมาชิกทุกท่าน เมื่อวานลืมส่งข่าว น่าเสียดาย ข่าวหนึ่งที่เกริ่นไว้ตอนเช้า คือคดีศาลสมุทรปราการ ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้น ยกฟ้องไอ้เถย ขออธิบายนิดหนึ่งว่าเถยมันไปโม้ว่า แพ้มันอีกแล้ว อันนี้เท็จ คดีนี้ยังไม่ถึงชั้นสืบ แต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ทนายตั้มฟ้องกลับ ไอ้เถยกับทนายที ในข้อหาฟ้องเท็จ หลังจากที่คดีมันฟ้องทนายตั้มที่ศาลสมุทรปราการยกฟ้องไป ดังนั้น มันจึงยังไม่ได้สู้อะไรเลยเพราะไต่สวนมูลฟ้องเป็นเรื่องของโจทก์กับศาลที่จำเลยมีสิทธิ์แต่ถามค้าน ถ้าฟังไอ้เถยพูดถึงว่าคดีที่มันโดนชัยพลฟ้อง หากยกไปมันคงไม่ฟ้องกลับ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะโดยทั่วไปคดีฟ้องกลับว่าฟ้องเท็จนั้นมีมูลยากกว่าปกติตรงที่ว่า ตามกระบวนการยุติธรรมจะมองว่าเขาไม่ได้ฟ้องเพื่อกลั่นแกล้งหรอก แต่ใช้สิทธิ์โดยสุจริต คดีฟ้องเท็จหลายๆคดีจะไม่มีมูลเพราะคำว่าใช้สิทธิ์โดยสุจริต แต่ ถ้าฟ้องแล้วไปถอนเอง อย่างคดีที่ไอ้เถย มันไปฟ้องแม่รัก เมียพ่อกบ คนเลี้ยงหมานั่นแหละ พอเราฟ้องกลับว่าฟ้องเท็จ ถึงมีมูลง่ายหน่อย เพราะมันส่อแววว่า กะจะแกล้งถึงฟ้องแล้วถอนเอง อันหนึ่งเถยเอ้ย ไม่ได้คิดจะปกปิดนิ่งไว้หรอก แต่ลืมเพราะรู้ว่าไม่มีมูลตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ต้องปิดไว้ก่อน คดีตลิ่งชันยิ่งสืบไม่เสร็จ กลัวเถยให้เมียน้อยมาส่องกลุ่มและส่งข่าวให้เอาไปถามหน้าบัลลังก์ เพราะเถยไม่รู้ว่าผลอุทธรณ์ออกแล้ว หุหุนี่คงมาส่องโพสต์เมื่อวานแล้วถึงโทรถามผลสินะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีมูลคดีหนึ่งก็ยังมีอีกหลายๆคดีให้ฟ้องต่อไป ยังมีอีกเป็นกระตัก ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ #คดีลุงพลทำร้ายนักข่าว จากกรณีเมื่อ 19 มกราคม 64 นายชัยพลวิภาจำเลย เข้าแย่งไมค์สื่อดิจิตอลช่อง 34 อมรินทร์ทีวี ซึ่งผู้สื่อข่าวช่องดังกล่าวพยายามชี้แจงว่าได้เข้ามาทำหน้าที่ตามปกติ หลังจากนั้นได้โผเข้าใส่ก่อนทุบหลัง2ครั้ง พร้อมกับผลักไหล่ก่อนจะพยายามบีบคอและกระชากหน้ากากอนามัยออก #ชั้นพิจารณา จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว จึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 309 วรรคแรก 391 เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 2 เดือนปรับ 10,000 บาท จำเลยรับสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก 1 เดือน และปรับ 5,000 บาท พิเคราะห์ผลการชันสูตร บาดแผลผู้เสียหายแล้วไม่ปรากฏอันตราย ร้ายแรงและจำเลยได้ลุแก่โทษ ด้วยนำเงินค่าเสียหายมาวางศาล จึงให้โอกาสแก่จำเลยโดยรอการลงโทษจำคุกมีกำหนด1 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 หากจำเลย ไม่ชำระค่าปรับ ให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 และ 30 ส่วนที่โจทก์ขอให้นับโทษจำคุก ในคดีนี้ต่อจากโทษ ในคดีอื่น ในคดีดังกล่าวยังไม่มีคำพิพากษา จึงยกคำขอในส่วนนี้ เครดิตไทยรัฐ